สวัสดีค่ะ ก็มาพบนะคะกับคำทำนายนะคะของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ในคำทำนายนะคะ เขาคิดถึงเราไหมนะคะกติกานะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ เวลาเพื่อนๆเจอนะคะในคลิปก็เข้าไปดูนะคะของราศีของตัวเอง แล้วก็ถ้าอยากจะไปดูเรื่องราวของการเลือกไพ่นะคะว่าจะมีเลือกไพ่ของแต่ละราศีแล้วก็คำทำนายว่ายังไงนะคะ ก็เข้าไปดูในเลือกไพ่นะคะใน playlist นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะเขาคิดถึงเราไหมหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าไปดูตามลำดับอะค่ะ ไปดูนะคะเขาคิดถึงเราไหมหนึ่ง สอง สามนะคะ ถ้าเกิดดูไปแล้วนะคะ อันแรกเราก็เปลี่ยนไปดูอันที่สอง ถ้าอันที่สองไปดูแล้วเราก็เปลี่ยนไปดูอันที่สาม ถ้าเราดูอันที่สามแล้วยังไม่ได้ดูอันที่หนึ่งก็ไปดูอันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปดูคำทำนายของเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ ในทุกเขาเรียกว่าในทุกหัวข้อนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะใน playlist เลือกไพ่นะคะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนะคะ คนที่มากดติดตามนะคะใกล้จะแจกของรางวัลอีกแล้วค่ะ ขอให้คนที่กดติดตามนะคะ ครบ หนึ่งหมื่น คนแป๊บเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะก็แจกไปแล้วนะคะ ตอนที่ครบ ห้าพัน คน รวมไปถึงนะคะเอ่อครบคนที่ ครบรอบของเราเองอะค่ะ วันเกิดเราเราก็แจกนะคะ ก็จะมีนะคะ แจกหินมงคลด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใครสนใจในเรื่องราวของการดูดวงนะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องนำเงินรายได้มาทำคลิป หลายคนบอกว่าเบื่อ อ่ะเราก็ไปชี้แจงแล้วว่าเราก็ต้องมีรายได้ในการมาจัดทำคลิปนะคะ จะเบื่อไม่ได้หรอก ถ้าคุณเบื่อคุณก็ไปดูหมอดูคนอื่น แต่อยากจะบอกนะคะว่าหมอดูคนอื่นเนี่ยเขาไม่เหมือนเรานะคะ เราเป็นหมอดูไพ่ทาโร่ที่ไม่มั่วนะคะ คนอื่นจับไพ่มาแล้วตีความหมายไพ่ไม่แตกมีมั่วนะคะ ใน YouTube มีหมอดูเยอะเป็นร้อยเป็นพันคน แต่ว่าหมอดูจริงๆเนี่ยที่ว่ามีประสบการณ์การดูดวงแล้วก็ดูหมอแม่น โดยเฉพาะไพ่ทาโร่เนี่ยคุณจำความหมายไพ่ต้องจำให้แม่นนะคะ คุณถึงจะดูเป็น ถ้าคุณดูหมอแบบมั่วคือความหมายพื้นฐานไม่ได้ แล้วก็ไม่มีประสบการณ์การดูดวงก็คือมั่วๆตั้งกล้องแล้วก็ทำคลิปเยอะแยะค่ะ แต่ถ้าคุณดูกับเทพธิดาพยากรณ์คุณมั่นใจได้เลยว่าได้ทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์เน่ ได้ทั้งศาสตร์และประสบการณ์นะคะ ก็จะมีโปรดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถาม หก ข้อ ช่วงนี้อยู่ในภาวะโควิดยังไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคนที่อยากจะดูดวงทางโทรศัพท์ก็คือโทรดูดวงกันนะคะ ก็โทรก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าดูดวงยังไง ค่าดูดวง หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับการโทรมาดูดวงนะคะ ส่วนทางไลน์ก็จะเป็นพิมพ์ตอบนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อคำถาม หก ข้อ หรืออยู่ว่างๆช่วงนี้อยากจะเรียนเป็นหมอดูก็ได้นะเธอ นี่ไม่มั่วจ้ะ ลูกศิษย์ของเทพธิดาพยากรณ์เนี่ยจบออกไปเนี่ยก็คือมีคุณภาพคับแก้วนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะว่า คุณบอกว่าคุณเบื่อคลิปอันนี้อยากจะไปดูหมอดูคนอื่นได้ค่ะตามสบาย แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าหมอดูคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เรียนดูหมอมาอย่างจริงจังแล้วเขาไม่มีประสบการณ์การดูหมอ ดังนั้นถ้าคุณดูหมอแบบดูหมอดูแบบ YouTube คุณอาจจะเจอหมอดูที่ไม่จริงหรือว่าเป็นหมอดูที่เพิ่งเกิด ดังนั้นการทำนายหรือการทำพยากรณ์ก็จะยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ถูกต้องแม่นยำซะทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณดูหมอในคลิปเทพธิดาพยากรณ์อย่างหนึ่งที่คุณมั่นใจได้คือว่าเราคืออาจารย์ระดับตำนานระดับโหราจารย์แล้วนะคะ แล้วก็คนที่มาเกรียนนะคะ บอกแล้วค่ะว่าเกรียนมาเกรียนกลับนะคะ ถ้าเกิดว่ามาคอมเมนต์นะคะใต้คลิปซึ่งเราทำคลิปมานานแล้วแหละ เราก็ตอบเองทุกคอมเมนต์นะคะ เกรียนมาเกรียนกลับไม่โกง ส่วนลูกค้าดีๆเราก็ขอบพระคุณค่ะ กดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมีนะคะของรางวัลแจกค่ะก็เข้าไปดูได้นะคะในเลือกไพ่นะคะ คุณก็จะมีสิ่งดีๆมากมายก่ายกอง แล้วก็จะพบความฟินเวอร์ในเรื่องราวของความรัก เดี๋ยวเราจะจัดคำพยากรณ์ในเรื่องราวของความรักมาแบบเต็มๆเลย เอาแบบเป็นร้อยเป็นพันคลิปกันเลย ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไปไปฟังคำทำนายของเราได้แล้วค่ะ ก็มาถึงนะคะคำทำนายนะคะว่าเออเขาคิดถึงเราไหมนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะว่าทั้งสามกองเนี่ยจะเลือกกองไหนดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะจับไพ่ให้ไปเลยนะคะ อย่างกองละห้าใบนะคะ เราจะได้แบบดูว่าเอ้ยกองไหนมีคิดถึงอะไร ก็กองแรกนะคะก็จะเป็นตัวแทนนะคะ กองที่หนึ่งก็เป็นไหมห้าสีนะคะ ก็จะเป็นนะคะหินที่มีครบนะคะในเส้นเดียว ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นนะคะไหมห้าสีนะคะ เป็นไหมเหลืองนะคะไหมแดงแล้วก็ไหมดำแล้วก็เป็นไหมเขียวนะคะ ก็จะให้ในเรื่องราวของมีไหมนาคด้วยนะคะ ก็จะมีความหมายในเรื่องราวของนะคะ ความโชคดีโชคลาภมั่งคั่ง แล้วก็ในเรื่องของความรัก ก็จะส่งเสริมดวงนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรักที่สุขแล้วก็เปล่งประกายรวมไปถึงโชคลาภด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับหยกห้าสีนะคะ ก็มีความหมายว่าจะให้ในเรื่องราวของโชคลาภเงินทอง แล้วก็เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะดังนั้นนะคะ โชคลาภเงินทองนะคะ กับไหมห้าสีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของนะคะหยกห้าสีอาหยกห้าสีนะคะ ก็จะเป็นหยกนะคะหยกห้าสีเนี่ยก็จะให้ในเรื่องราวของเงินทอง แล้วก็จะให้ในเรื่องราวของเรียกว่าครบจบนะคะ ในเส้นเดียวหยกห้าสีก็จะเป็นในเรื่องราวของนะคะ สิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นมากมายเกิดขึ้นให้เรานะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เอ่อได้ทุกอย่างครบในเส้นเดียวนะคะ ก็สนใจก็ติดต่อเทพธิดาพยากรณ์มาได้นะคะ ในราคาไม่แพงค่ะ หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามกันได้ หรืออยากจะได้กดติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมีแจก อันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะหยกผสมกับนี่ หยกนะคะ ผสมกับ ผสมกับทับทิมนะคะ ก็จะเป็นหยกแล้วก็ทับทิมจะให้ในเรื่องราวของโชคลาภเงินทอง แล้วก็จะให้ในเรื่องราวของความสุขความมั่งคั่งนะคะ ก็จะเป็นหยกกับทับทิม หยกก็จะให้ในเรื่องราวของอายุวัฒนะ ทับทิมก็จะให้ในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ความรักที่ร้อนแรงนะคะ ก็เลือกเลยค่ะ ไพ่กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะคะ ว่าเราจะเลือกไพ่กองไหนนะคะ ว่าเราจะสามารถที่จะทำให้ดวงของคุณมีความรู้สึกว่าเออเขาคิดถึงเราไหมอธิษฐานจิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละกองนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็อ่าดูกันไปเลยนะคะ นี่ ก็ตอนนี้นะคะ ตัวเขาจะมีเรื่องกุ้มใจเยอะนะคะอ่าไพ่สามใบแรกจะบอกว่าเขาจะมีเรื่องกุ้มใจมีเรื่องเครียดเยอะ แล้วก็คุณก็จะสามารถแก้ไขแล้วก็ทำให้ปัญหาต่างๆนี้คลี่คลายไปได้ค่ะ แต่ว่าเรื่องหนักๆหรือว่าเรื่องที่แบบว่าแย่ๆเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกได้เลยค่ะว่าชีวิตของ คุณเนี่ยก็จะ คือเขามีเรื่องคิดเยอะตอนนี้นะคะ ดังนั้นคุณต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยส่งข้อความดีๆไปให้กำลังใจแก่เขานะคะ แล้วเขาก็จะส่งเสริมแล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นให้กับคุณ ดังนั้นตัวคุณเนี่ยก็จะไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วคุณก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็เรื่องที่สนุกสนานแล้วก็ทำอะไรดีๆได้ค่ะ ก็ส่งข้อความให้กำลังใจเขานะคะ ตอนช่วงนี้คุณต้องใช้ความโรแมนติกนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย ก็จะรู้สึกดีๆกับคุณ ดังนั้นคุณต้องให้กำลังใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าอะไรที่มันยุ่งยากค่ะ คุณต้องให้กำลังใจเขาอ่าและเมื่อคุณให้กำลังใจเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขามีเพื่อน แล้วก็เมื่อเขามีเพื่อนแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าคุณเนี่ยคอยเป็นเพื่อนแล้วก็ คอยมีเรื่องอะไรที่ดีๆกับคุณ คือเขาอาจจะหายไปแล้วก็เขาอาจจะแบบไม่ติดต่อคุณ ดังนั้นคุณต้องเป็นคนที่ติดต่อเขานะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เป็นแฟนหรือคนที่แอบชอบนะคะ แล้วความที่คุณกับเขาติดต่อกันเนี่ย ก็จะได้เขาเรียกว่า ได้ เอ่อ ได้เหมือนกับเป็นคู่ครองคู่ชีวิต แล้วก็มีเรื่องอะไรดีๆเข้ามา แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็จะได้ไพ่นะคะ สามคาถาก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ดังนั้นตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะต้องพยายามคุยหรือหาสิ่งใหม่ๆ ประเด็นใหม่ๆ และเสริมกำลังใจให้กับเขา เพราะช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องคิดเยอะ แล้วก็มีเรื่องที่แบบว่าทำอะไรให้รู้สึกแบบเป็นกังวล แล้วรู้สึกแบบเครียดหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณต้องคอยให้กำลังใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออคุณแล้วก็เขาเนี่ยไปกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นไพ่นะคะ สามคาถาก็จะเป็นไพ่แห่งการเขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆ เขาก็จะมีสิ่งใหม่ๆให้กับคุณนะคะ อ่า อันนี้นะคะเปิดสามใบแรกก่อนนะคะ คนที่ได้ไพ่กองที่สองนะคะ เป็นหยกห้าสีนะคะ เลือกไพ่กองที่สอง ก็คือว่าช่วงนี้นะคะ คุณก็จะต้องพยายามคุยเรื่องอะไรใหม่ๆ แล้วก็คอยพูดจาดีๆใหม่ๆให้กับคนที่คุณรักนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยตัวเขาก็จะมีเรื่องใหม่ๆคุยกับคุณเหมือนกัน ดังนั้นคุณต้องพยายามเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ Eight of Swords ช่วงนี้เขาอาจจะยังไม่ได้คิดถึงคุณเท่าไหร่ เพราะปัญหาเขาเยอะ ปัญหาเยอะมาก ปัญหาจากญาติพี่น้องบริวารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาจะมีเรื่องคิดแล้วก็กลุ้มใจเยอะดังนั้นนะคะ ถ้าเขาหายไปหรือว่าไม่ติดต่อคุณอย่าไปเครียดค่ะ ตอนนี้เขามีปัญหาเยอะ จะต้องจัดการเรื่องการงานแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้เขาจะมีปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาต้องคอยแบบว่าคอยที่จะทำอะไรให้แบบว่าทุกอย่างนี้มันคลี่คลายแล้วทุกอย่างก็จะสามารถคลี่คลายได้ค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออตัวเขากับคุณเนี่ยสามารถที่จะทำนู่นทำนี่แล้วก็ยึดโยงถึงกันได้ แล้วก็ทำอะไรดีๆเข้าหากันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณต้องพยายามเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆให้รู้สึกที่ดีได้ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็จะแบบเข้ากัน แล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะแบบทำอะไรได้แบบดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าเออมีสิ่งใหม่ๆ แล้วก็คอยทำอะไรให้ให้ทุกอย่างนี้มันดีมากๆเลย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีหนทางแห่งความก้าวหน้า แล้วชีวิตก็จะมีหนทางแห่งความเป็นสุขนะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันก็แบบดีมากๆ แล้วทุกอย่างก็จะแบบเกิดอะไรที่ ที่รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออ เราได้แบบ ทำอะไรเยอะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเถียงกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราอาจจะมีการโต้แย้งเถียงกัน แต่ว่าการเถียงกันเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออมีเรื่องที่แบบคุยกันได้ ก็มีเรื่องอะไรที่คำนึงได้เยอะ หลังจากที่เราทักหรือว่าไปพูดคุยอะไรกับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีความรู้สึกคิดถึงเราบ้าง แต่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเขามีปัญหาต้องแก้นะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องกลับไปแก้ปัญหาเขา ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าเฮ้ยเขาจะแบบหายไปไหนหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือคุณต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็คอย ถ้าเราแก้ปัญหาเขาไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเองสักพักอะค่ะ ก็ให้เขาคิดถึงเรา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีแล้ว แล้วก็แชทไปหาหรือว่าโทรไปหาบอกว่าเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะแบบเออพอเขาว่างจากการงานหรือว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากแล้ว เขาก็จะแชทมาบอกคุณว่าเออเราก็คิดถึงเธอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะแบบทำอะไรให้มันแบบไม่ยุ่งยากแล้วทุกอย่างก็ดีมากแล้วนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี ผ่านไปแล้วนะคะสองกองก็มาถึงกองสุดท้ายนะคะ มาดูกันนะคะว่า ไพ่กองสุดท้ายเนี่ย อ่า ว่าห้าใบกองสุดท้ายเนี่ยอันที่สามเนี่ยจะมีความหมายว่ายังไงบ้างสำหรับทับทิมแล้วก็หยกนะคะอ่าดูกันเลย อ่ากองสุดท้ายดูไปเลยนะคะว่าเป็นยังไงอ่า ก็คือค่อนข้างดีก็คือว่า อาจเราอาจจะมีอารมณ์โมโหตัวเราเนี่ย <laughs> แต่ว่าแฟนเราอ่ะดีคือแฟนเราหรือคนรักเราค่อนข้างดีเขาจะไม่แบบว่าโมโหเรานี่เราได้ไพ่เดวิลนะคะก็คือว่าช่วงนี้เราอาจจะเป็นขี้โมโหหงุดหงิดใส่เขาแต่ตัวเขาอะดีค่อนข้างจะแบบสดใสเลยนะคะสำหรับไพ่กองที่สามคือเขาจะทำอะไรนี่ก็จะรู้สึกว่าเขาจะปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วเขาก็จะแบบทำอะไรดีๆได้แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างนี้มันสดใสมากมายเลยนะคะทุกอย่างมันก็แบบเกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วก็แบบมีความสดใสเกิดขึ้นตัวเขาจะเอาใจใส่คุณดีพูดง่ายๆเลยว่าเขาคิดถึงคุณ แปดสิบ เก้าสิบ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณกับเขาเนี่ยจะต้องคอยพยายามเหมือนกับมีดวงอะไรที่หนุนนำกันคือพยายามทำนู่นทำนี่ให้กันเยอะๆนะคะทำบุญด้วยกันหรือว่าพยายามสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กันคือช่วงนี้จะมีเรื่องราวของความยากลำบากในเรื่องอื่นๆเกิดขึ้นแต่ตัวเขาคิดถึงคุณเต็มที่เลยเต็มแม็กเลยแล้วก็จะต้องพยายามใจเย็นแล้วก็พยายามผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปด้วยกันแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณผ่านพ้นไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นดังนั้นคุณกับเขาเนี่ยต้องพยายามฝ่าฟันแล้วก็ ต้องพยายามทำให้ปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะมันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตของคุณเนี่ยมันมันโอเคนะอ่า แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณกับคนรักหรือว่าแฟนหรือคนที่แอบชอบเนี่ยก็จะมีโอกาสไปทำกิจกรรมร่วมกัน คือเขาคิดถึงคุณมากอ่ะเขาอยากจะทำกิจกรรมหรือว่าอยากจะไปนู่นไปนี่กับคุณแต่อาจจะติดปัญหาอาจจะเป็นปัญหาโควิดปัญหาโรคระบาดหรือปัญหาเรื่องงานเรื่องการก็ได้แต่เขาอยากเจอคุณและอยากจะพาคุณไปนู่นไปนี่หรือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันกินข้าวร่วมกันนะคะดังนั้นเป็นไพ่สามถ้วยคือพูดง่ายๆว่าทุกอย่าง happy ending จบอย่างดีเลยเขาคิดถึงคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยากมาหาแล้วก็อยากจะทำอะไรเต็มที่เลยค่ะก็จบคำทำนายนะคะสำหรับสามกองนี้นะคะถ้าอยากจะติดตามคลิปนะคะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลแจกนะคะนี่ เดี๋ยวจะมีของรางวัลแจกก็กดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์หรือว่าอยากได้นะคะ สร้อยข้อมือเลยนะคะก็สามารถที่จะ ติดตามได้ที่ ติดตามได้นะคะกดติดตามได้เราก็จะมีมาแจกนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในเรื่องราวของความรักค่ะ